สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับ preposizioni semplici นะคะ ก็คือคำที่เราใช้ในการบอกตำแหน่งของคนหรือว่าสิ่งของนะคะคำเหล่านี้นะคะ เวลาที่เราไปเรียนภาษาอิตาเลียนที่โรงเรียนนะคะ อาจารย์เขาก็จะสอนตั้งแต่ระดับ เอ หนึ่ง เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ความหมายแล้วก็ใช้ยังไม่ถูกนะคะ ก็ลองติดตามคลิปของ preposizioni ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเปิ้ลจะทำหนึ่งคลิปต่อหนึ่งเรื่องนะคะ แต่คลิปนี้อาจจะยาวกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเปิ้ลจะอธิบายถึงภาพรวมก่อนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Preposizioni ในภาษาอิตาเลียนนะคะ เขาแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มนะคะ ซึ่งกลุ่มที่เราจะมาเรียนรู้กันในตอนนี้นะคะ เป็นกลุ่มแบบง่ายๆ เป็นกลุ่มแบบทั่วไปนะคะ เป็นกลุ่มที่แบบเบสิกที่สุดนะคะ ก็คือประกอบด้วย di a da in su per con tra fra นะคะ ก็คือมีทั้งแปดคำนะคะ ซึ่งเวลาที่เราไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ อาจารย์เขาก็จะพาเราท่องแบบนี้แหละค่ะ ดังนั้นเวลาทำคลิปนะคะ เปิ้ลก็จะเรียงตามคำแต่ละคำเหล่านี้ไปเลยนะคะ ทั้ง แปด คำนี้นะคะ เรียกรวมๆกันนะคะว่า preposizioni semplici นะคะ ก็คือแบบง่ายนะคะ แบบง่ายหมายความว่าแบบที่ใช้เดี่ยวๆนะคะ ยังไม่ได้ไปรวมกับชาวบ้านเขานะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราจะพูดถึงคำว่า di นะคะคำว่า di di กับ i นะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ถ้าเกิดแปลนะคะ ในความหมายทั่วๆไปนะคะ ก็จะแปลว่าของนะคะ ซึ่งเวลาใช้งานแล้วเนี่ยนะคะ สามารถใช้ในหลากหลายกรณีมากๆเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่เปิ้ลจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ เป็นกรณีที่เราสามารถใช้หรือว่าเห็นบ่อยๆนั่นเองค่ะกรณีแรกนะคะก็คือในกรณีที่ใช้บ่งบอกความเป็นเจ้าของนะคะ ก็เนื่องจากว่าคำว่า di แปลว่าของนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยใช้นะคะในกรณีแรกนะคะ กรณีที่ใช้บ่งบอกความเป็นเจ้าของนะคะ ในกรณีที่ใช้คำว่า di นะคะ จะไม่ใช่กรณีเดียวกันที่เราใช้คำประเภท possessive นะคะ possessive นะคะ ก็พวกเมียตัวแบบนั้นนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช้ di นะคะ เราจะใช้ di ในกรณีที่เราไม่ใช้คำพวกนั้นนะคะ เราจะใช้ร่วมกับคำนามเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เปิ้ลอยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นของมาริโอนะคะ เปิ้ลก็จะบอกว่า il libro è di Mario นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เรามาดูคำนามเพศหญิงกันบ้างนะคะ สมมุตินะคะ เปิ้ลจะบอกว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นของมาเรียนะคะ เปิ้ลก็จะบอกว่า la borsa è di Maria นะคะ กรณีที่สองนะคะก็คือบ่งบอกถึงที่มาหรือสถานที่เกิดนะคะ บ่งบอกว่าเราเนี่ยมาจากไหนนะคะ เปิ้ลนะคะมาจากจังหวัดมุกดาหารนะคะ เปิ้ลก็จะบอกว่า sono di Mukdahan นะคะ อันนี้เราบอกเป็นชื่อจังหวัดหรือว่าชื่อเมืองนะคะ หรือนะคะ Mario è di Roma นะคะ ก็คือมาริโอมาจากโรม หรือว่ามาริโอเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากโรมนั่นเองนะคะ ต่อมากรณีที่สามนะคะก็คือใช้บอกถึงหัวข้อเรื่องที่จะพูดเรื่องที่จะคุยกันเรื่องที่จะบรรยายหรือว่าเป็นหัวข้อหรือว่า title ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น Mio marito e suo fratello parlano sempre di calcio นะคะ ก็คือสามีของฉันแล้วก็น้องชายของเขาเนี่ยคุยกันถึงเรื่องฟุตบอลตลอดเวลานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อหรือว่าเรื่องราวหรือว่า topic นะคะที่จะใช้คุยกันใช้สื่อสารใช้สัมมนาเขียนหนังสืออะไรเหล่านี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะก็คือใช้บอกถึงว่าอุปกรณ์หรือสิ่งของนั้นๆเนี่ยทำมาจากอะไรนะคะ ก็คือบอกถึงว่าอันนั้นเนี่ยมันทำมาจากอะไรก็คือเป็นต้นกำเนิดคล้ายๆกันแหละค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Ho comprato un tavolo di legno นะคะ ก็คือฉันซื้อโต๊ะตัวหนึ่งนะคะ di legno ก็คือฉันซื้อโต๊ะไม้ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือบ่งบอกว่าโต๊ะตัวนั้นเนี่ยทำมาจากไม้นั่นเองนะคะ ข้อที่ห้านะคะก็คือใช้ในการเปรียบเทียบยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Mario è più bello di Luca นะคะ ก็คือมาริโอเนี่ยหน้าตาดีหรือว่าหล่อกว่าลูกานั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างนึงนะคะ อย่างเช่น Maria è meno alta di Lisa นะคะ ก็คือมาเรียสูงน้อยกว่าลิซ่านั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ต่อมากรณีที่หกนะคะ ใช้ในกรณีที่ต้องการบ่งบอกถึงส่วนหนึ่งหรือว่าส่วนประกอบนะคะ ก็คือส่วนใดส่วนหนึ่งของทั้งหมดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Una di noi è molto bella นะคะ ก็คือ noi ก็คือพวกเราถูกไหมคะ Una di noi ก็คือคนหนึ่งในจำนวนของพวกเราทั้งหมดเนี่ย ก็คือมีคนหนึ่งเนี่ยที่สวยมากๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ กรณีที่เจ็ดนะคะ ก็คือใช้บ่งบอกถึงสิ่งของที่มีอยู่ข้างในนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยใช้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Un bicchiere di vino นะคะ ประโยคนี้นะคะ di vino แปลว่าไวน์มันอยู่ในแก้วนะคะ เวลาใช้คำว่า di กับ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งของที่เราใส่นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงสิ่งที่มีอยู่ข้างในนั้นนะคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ อย่างเช่น una bottiglia d'acqua นะคะ ก็คือน้ำขวดหนึ่งนะคะ ก็บ่งบอกว่าสิ่งที่อยู่ข้างในขวดนั้นน่ะ ก็คือน้ำนั่นเองนะคะเทคนิคสุดท้ายที่เปิ้ลอยากจะฝากก่อนไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ก็จะเห็นว่าคำบุพบท di นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ร่วมกับกริยา essere นะคะ เห็นไหมคะ Sono di Roma Mario è di Roma นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นวิธีการใช้งานคำว่า di ทั้ง เจ็ด วิธีที่เราสามารถพบเห็นได้บ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ จะสามารถใช้คำว่า di ได้คล่องแล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลก็ต้องลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้ากับคำบุพบทคำว่า a นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ Ciao ciao, a presto.